เพชรยินดีอาคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34ครับสาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง4อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่นี่ครับวันนี้สนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของรายการมวยมันวันศุกร์ของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ เพจมวยเด็ด789ของสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ครับรวมถึงอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
อ้าวมาลุ้นยก3ฝ่ายแดงคิมหลวยน้ำเงินราชสิงห์หวดขวาก่อน หวดก่อนเลยนะครับมาคิมหลวยขยับมาซ้าย ยำแตะให้เปิดการให้ได้นะครับเอาราชสิงห์ขวาอีกทีหนึ่งแม่มวยขวานี่ยืนแล้วเตะเลยนะครับมวยซ้ายต้องขยับมาก้าวเอาขวาอีกแล้วราชสิงห์นะครับเอาซ้ายของคิมหลวยเอานี่แหละครับคู่เอกวันใหญ่ซ้ายไป เอาคิมหลวยกรรมการเกลือไกลเอาซ้ำบอกให้ชกชกชกเอาถีบเอาแม่โอ้ นี่ดูดีเลยนะครับพลาดไม่ได้นะเดี๋ยวก้านคอนี่10,000จะตัดสินเลยทีเดียวนี่เอาซ้ายไปคิมหลวยโอ้ ฮุกขวาบอกเป็นหยังบอกเป็นหยังยังไม่หนักยังไม่หนัก
เอาแลกแข้งกันดีๆหมัดมายังไงคิมรวยหมัดมายังไงแหมไม่ทันระวังครับว่าแต่ว่ายังทนไหวยังทนไหวราชสิงห์โอ้โหนี่ครับมาชิงจังหวะกันครับก็อย่างที่เรียนไว้ถือว่าเป็น มวยอาวุธสวยงามด้วยกันทั้งคู่แหละครับ เดี๋ยวต้องดูครับมาซ้ายขาชกันจาก101แล้วก็ขวาหนักขวาแรงของบุรีรัมย์ขยับซ้ายไป เอาขวา ยังไม่ออกยังไม่ออกขวา
เอาขยับเปิดซ้ายเอาแม่คิมรวยตั้งแม่ซ้ายมวยซ้ายขยับไปราชสิงห์เอาขวามา เอา มาอย่ากระพริบตานะเอาซ้ายไปโอ้โหลงดันประตูไปทีหนึ่งซ้ายของคิมรวยเอาขวาราชสิงห์ยังติดอยู่คิมรวยเดินมาอีกย่องย่องมาเรื่อยนะครับเข้าใกล้มาเรื่อยยกนี้ยก3เอาขวาของราชสิงห์เอานี่แหละครับ140แต่ว่าชกกันเหมือนมวยเด็กๆนี่คล่องแคล่วคล่องแคล่วคล่องแคล่ว
นี่ครับก็ถือว่าอยู่ในชุดหัวแถวด้วยกันทั้งคู่แหละครับ แต่ละคนฟอร์มที่ผ่านมาคนหนึ่งก็เจอกับเพชรดำคนหนึ่งก็เจอกับทักษิณเล็ก ถือว่าเบอร์ต้นทั้งนั้นครับชุดนี้มาซ้ายโอ้โห ซ้ายติดบังเอาขวาคืน นี่ครับมาท้ายๆยก3แล้วนะครับขยับขยับหาเหลี่ยมเจาะเข้าไปคิมรวยขวาราชสิงห์มาก่อน โอ้โหนี่ครับว่าชิงจังหวะกันออกแข้งอยู่ซ้ายไป ขยับจะเตะแล้วก็หมัดมาเลยครับคิมหล่วย โอ้ยหมดยกหมดตอนนี้ยก4ครับยก4มาที่มุมน้ำเงินมามีหลังขาววอสังประภัยครับมารุ่นพี่แล้วก็นักชกในดวงใจของน้ำเงินบอกว่าติวเข้มยกนี้ไม่ต้องถอยแล้วราชสิงห์
เอาคิมหล่วยแดงน้ำเงินราชสิงห์ชนเลยดับเครื่องชนเลยเอามาอาชีพมาเยอะ เอาคิมหล่วยซ้ายแดงนะครับ ขยับซ้ายสวยราชสิงห์โยกอีก มาเอาขวายังไม่ได้
ค่ายใหญ่ยี่ห้อดังครับไม่มีใครยอมใครเดินชน พยายามจะชวนทะเลาะในบ้างนะครับราชสิงห์ อยู่ห่างไม่ได้ครับอยู่ห่างนี่เป็นเป้านิ่งซ้ายจาก101ครับ
นี่ครับเพราะฉะนั้นเวลาเดินก็ต้องเดินเร็วครับเดินช้านี่เดี๋ยวแข้งซ้ายบินมาเพราะฉะนั้นนี่ครับมาขวาทำได้หนึ่งแข้งสวยราชสิงห์โอ้ยคิมหล่วยมาไฟนี้ไม่ใช่ไฟนี้ครับทุกไฟเลยครับมาหมัดลักต่อยของคิมหล่วยน่ากลัวครับ
เอาโอ้โหศอกไปทีนึงคิมหล่วยเอาราชสิงห์ในเอากรรมการเกิดการแยกก่อนเอามาสู้กันต่อนะครับนี่แหละในน้ำหนัก140ขึ้นแต่ว่าชกกันเหมือนมวยเด็กๆเอาคิมหล่วยซ้ายขวาราชสิงห์เอาขวาไปไล่ไล่ให้จนเอาไม่ต้องออกเอาแทงไป
ซ้ายจาก101ตั้งไว้ตั้งไว้บุรีรัมย์ตีได้ไหม กรรมการเกิดไกลกาวเกี้ยงเห็นว่าใกล้เชือกใกล้มุมแยกเดินต่อครับ
โอ้โหนี่ครับยก4มายกหาตัวผู้ชนะแล้วก็เกมเดือดแล้วครับเครื่องติดแล้วราชสิงห์โอ้โหแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูครับหากเครื่องติดแล้วจะทำอะไรคิมหล่วยได้หรือเปล่าโอ้โห บังจริงๆครับคู่นี้
เอาเดินซ้ายไปคิมหล่วยราชสิงห์โอ้โหโยนอย่างเดียวเลย มาทะเลาะอย่างเดียวทีมงานบอกโบกโบกเข้าโบกเข้าโบกเข้า ไม่โบกออกโบกเข้าโบกเข้าราชสิงห์เอาคิมหล่วยต่อยมาซ้ายไปเอาแม่ยังอยู่เอาแทงไปทีหนึ่งราชสิงห์เอาแม่เชือกไม่เอาเชือกไม่เอา
โอ้โหสนุกเร้าใจครับนอกกับในตอนนี้ นอกของคิมหล่วย101ในของน้ำเงินบุรีรัมย์ตีได้ไหมขวางตีตั้งไว้ตี แม่ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้โอ้โหคู่นี้นี่แม่เอียดอาร์ตเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาสถานการณ์มาตลาดหลักทรัพย์พลิกผันตลอดเวลาเอามาติดเข้าไปราชสิงห์ มาลูกนี้ทำได้ดีครับฝ่ายน้ำเงินราชสิงห์แต่ว่ายังไม่เสียหายครับคิมหล่วยลุกขึ้นมาซ้ายซ้ายซ้าย
เอามาเอามาจะขวางฟันเลยฟันเลยแต่เข็มละ500แต่สินเอาแต่ว่าราชสิงห์เฉยไหนขอราชสิงห์เอามาดิมา เอาขวาไปราชสิงห์ลุยอีกลุยปลายยกปลายยก
โอ้นี่แหละครับคู่เอกต้องแบบนี้ซ้ายคิมหล่วยราชสิงห์เดินโยนไปแทงคืนมาตั้งไว้แทงไปศอกมาล็อกมีศอกใกล้ๆช่วงท้ายๆโอ้โหมันจริงๆครับหมดยก4พักแป๊บเดียวครับ ด้านบนก็ตัวเท่ากันครับต้องเลือกใช้กรรมการที่ใหญ่ใหญ่หน่อยเอ้าหมัดซ้ายมาซ้ายครับเอาละครับยกนี้โอ้ยหมัดเอ้าบวกศอกบวกกันมาบวกกันเลยครับ
เอา คิมหล่วยซ้ายไปราชสิงห์แทงไป เอ้าไม่ถอยด้วยนะครับคิมหล่วยไม่ถอยแล้วเอ้าหมัดไปมาซ้ายไปเอ้าแม่โอ้โหก่อนโดนขวาไปทีหนึ่งเอ้าโอ้ เทล้มไปข้างล่างนะครับราชสิงห์ล้มไปอยู่ข้างล่าง
อ้าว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 นี่ครับมาหาเสียบเข้าไปราชสิงห์คิมหล่วยเสียบโอ้โห กรรมการเกลิกไกลแยกก่อนมาตอนนี้เจียวจ้าววุ่นวายแล้วครับเวทีมวยนานาชาติรังสิต
เป็นอีกหนึ่งคู่บีบหัวใจซ้ายจากร้อยเอ็ดเข่าจากบุรีรัมย์ตีได้ไหม ล็อกไว้รวบไว้กรรมการแยกอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหคู่ขี้เหลือเกินนะมิง
เอานี่แหละครับจัดแบบนี้นะนี่แหละครับเสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ถูกพยุมวยมันสุขเอาท่านดรพงศ์วิเศษไทยเอาซ้ายไป เสียเนานะครับประธานเพชรเอาซ้ายของคิมหล่วยเอาราชสิงห์ตีไปเอาอย่าสุดนะอย่าสุดโอ้ ดีว่าล้มไปด้วยกันนะครับ
โอ้โหนี่ครับมาหรือว่าจะต้องดูกันมาถ่ายรูปเลยที่แข้งสุดท้ายครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโอ้โห นี่ครับมาตอนนี้มั่นใจด้วยกันทั้งคู่เหลือเวลาอีกครึ่งยกคุณออสครึ่งยก
โอ้มันต้องแบบนี้ครับมวยมันวันศุกร์มันต้องแบบนี้ครับโอ้โหชอบแบบไหนครับแบบนี้ลุ้นกรรมการด้านล่าง3ท่านแล้วครับมีอารันนุชกลางธงชัยทองเสวกพงพัฒน์ว่องไวครับ
เอาโอ้โหเหลือนาทีกว่าๆนะครับนี่แหละลุ้นกันเลยทีเดียวฝ่ายแดงคิมหล่วยนะครับน้ำเงินราชสิงห์โอ้โหซัดกันเบียดไปเบียดมาเบียดมาเบียดไปตลอดนะครับแต่เวลาอีกนาทีหนึ่งไม่ฉวยโอกาสแล้วนะครับทั้งฝ่ายคิมหล่วยแดงแล้วก็น้ำเงินราชสิงห์นะครับนี่แหละทูพยูนะครับมวยมันวันศุกร์นี่ ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป อ้าวแม่คู่นี้มวยใหญ่นะครับยังไม่มีอะไรยังไม่เข้าด้วยต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับพี่เลี้ยงสองฝ่ายก็ไม่เข้าด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่าวันนี้ทีมงาน จัดคู่มวยครับเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดแล้วก็มีหนุ่มโบ๊ทครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์มาผู้จัดรายการดีเด่นของการกีฬาแห่งประเทศไทยคนล่าสุดมาจัดเอาไว้อย่างนี้แฟนๆยังดูไม่ออกเลยครับมาถึงตรงนี้
รักใครชอบใครครับอีกไม่กี่อึดใจครับนับถอยหลังไปพร้อมๆกันครับ20 วิสุดท้ายเราจะได้รู้แล้วนะครับว่าชัยชนะจะตกไปอยู่ที่ไหนครับจะไปอยู่ร้อยเอ็ดกางเกงสีแดงหรือว่าบุรีรัมย์กางเกงสีน้ำเงินครับ
เอานี่แหละครับอีกนิดเดียวเหลือเวลาประมาณไม่เกิน3วินาที2วินาที1หมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียวนะครับแม่ ฝ่ายแดงวันนี้คิมหล่วยนะครับสจ.ต้องปราจีนน้ำเงินราชสิงห์นะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนี่เอา ประกายกล่าวเกลี้ยงรับใบแรกก่อนเลยนะครับ แล้วก็ข้ามมาใบที่2แล้วก็สุดท้ายนะครับจดจดจอจอไปไหน จดจดจอจอนะครับไปไหน โอ้ โอ้โห ชูมือทั้งคู่เลยนะครับ ชูมือทั้งคู่เลยเสมอกันนะครับโอ้ คิมหลวยสจต้องปราจีนกับราชสิงห์เพชรยิน